คลิปนี้มีความยาวประมาณ 8 นาทีนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมโดยรวมทั้งหมด เดี๋ยวเราจะฟิตหุ่นกันนะครับ โปรแกรมการฝึกเนี่ยจะประมาณ 3-4 วันต่อสัปดาห์ พัก 2 อีกวันหนึ่งก็เป็นเล่นโยคะหรือว่า cardio เบาๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับ ผมจะให้นักเรียนผมเนี่ยทำให้ดูนะครับ แต่ละท่ามันก็จะมีข้อดีข้อเด่นแตกต่างกันไป ใช้น้ำหนักแตกต่างกัน 1 กิโลบ้าง 2 กิโลบ้าง มัดไหนแข็งแรงหน่อย เล่น 4 กิโลบ้างก็มีมัดไหน โปรแกรมไหนเข้มข้นมากๆ กระโดด มีการเคลื่อนไหวเยอะๆ อาจจะเล่นประมาณ 30 วินะครับ แต่จริงๆ ผมจะเซตไว้ให้นักเรียนแข็งแรงแล้วก็อึดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสอดแทรกไปด้วยการฝึกการหายใจ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับ รอดไม่รอดเดี๋ยวดูกัน นี่คือบริเวณฟิตเนสนะครับ ตรงจรัญ 44 เพราะฉะนั้นใครมีคำถามมีอะไรสงสัยก็พิมพ์คำถามทิ้งไว้เดี๋ยวว่างๆผมจะเข้ามาตอบนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรบอกได้นะครับ นี่คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ฟิตเนสเล็กๆแต่เราสามารถออกแบบโปรแกรมให้สอดคล้องกับเป้าหมายเราได้ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ใช้ไม่เยอะ ดัมเบลนิดหน่อย สเต็ปนิดนึงนะครับ หลักๆ คือความเข้มข้นในการฝึกเวลาพักนะครับ ในเรื่องของการหายใจ กล้ามเนื้อที่ต้องการนะครับ ขาก้นท้องแขนต้องการส่วนไหน แล้วก็เวลาในการฝึกเรามีเวลาให้กับการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้กี่วัน เราก็ต้องดูเราก่อนนะครับ แล้วเราก็มาดูส่วนอื่นว่าสิ่งไหนสำคัญไล่ลำดับไปเรื่อยๆนะครับ พักผ่อนดีหรือยัง กินดีหรือยัง เพราะฉะนั้นให้เริ่มต้นก่อนนะครับ อย่างอื่นค่อยว่ากัน ค่อยๆ ปรับไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นลงมือทำสำคัญที่สุด แทงเข่าซ้ายขวาต่อเนื่อง 1 นาที ครูขอเร็วๆ ไป เร็วขึ้น อยู่ในช่องสี่เหลี่ยม อย่าเลยช่องสี่เหลี่ยม เดินหน่อย เดินหน่อย ไป แข็งๆ ไว้ แข็งๆ ไว้ 10 วิเม แทงเข่าซ้ายขวาเริ่มเร็วๆ 1 นาทีเมไป ครูว่าทำได้ เอาลองดูสิ น้ำหนัก 1 กิโล ดี แข็งๆ ไว้ ยกเข่าให้สูงๆ ฝืนหน่อย ฝืนหน่อย 1 นาทีนะครับ ลองดู เปลี่ยนน้ำหนักข้างละโลกลายเป็น 2 ข้าง 1 กิโล เอาลองดูสิ น่าจะไหว แขนนิ่งๆ เลยไป ครูว่ารอดไป เดี๋ยวตัวเอนหลังไปหน่อยนะ ไม่ต้องเอนไปหน้า ยกขาสูงๆ น่าจะรอดครูว่า เร็วขึ้น ลงหายใจเข้าขึ้นออก ไปเรื่อยๆกลางศอกเยอะๆดูกระจก ดี เอาให้รอดไป มืออยู่ข้างลำตัวตรงๆยกตรงๆศีรษะดี ลงหายใจเข้าขึ้นออก พับแขน2ครั้ง สควอต1ครั้ง พับหน้าแขน2ครั้ง สควอต1ครั้ง สควอตโน้มตัวมาหน้าหน่อย โน้มตัวมาข้างหน้าโอเค พับแขนมา หายใจเข้าขึ้นหายใจออก อีกนิดนึงเมย์นิดนึง พับแขนหน่อย อ่ะดี สควอต พับแขน ขึ้นออก ดี ไป ดูกระจกตลอดดูกระจกตลอดมา ไหวแขนตรงแนบศีรษะไปเลย30วิผ่านไป ไป ไป ดี ลงหายใจเข้าขึ้นออก สควอต พับแขน2ครั้ง10วิสุดท้ายเร็ว10วิสุดท้ายแข็งแข็งไว้ อีกครั้งหนึ่ง วางลงหายใจเข้าขึ้นออก ครูขอเร็วกว่านี้ เป็นไงก้นมายัง เอาให้จบเอาให้จบ ฝืนๆไว้ฝืนๆไว้ ลงหายใจเข้าขึ้นออกไปเรื่อยๆค่อยๆไปดูกระจกไม่ต้องไปดูขาดูกระจก เราทำได้ไป แข็งๆไว้เอ๊บไปเรื่อยๆรอดรอดครูว่ารอดไปเอ๊บ ดี ยังไงดี น่าจะได้ครูว่าน่าจะได้15 วิอเมไป หายใจเข้าขึ้นออก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเคพอ แข็งแข็งไว้ ดี15 วิสุดท้าย15 วิสุดท้าย ลองดู5 4 3 2 1ดี จะได้จบประโยคนี้น่ากลัวนะประโยคนี้ แข็งแข็งไว้ครูว่าเมรอด ลองดู15 วิผ่านไป แต่แตะไปเลยแต่แตะไปเลยไม่ต้องกลัวแต่แตะไปเลย10 วิสุดท้ายเม10 วิสู้เขา5 4 3 2 1โอเค โอ้โห ครูว่าน่าจะได้ลองดู แข็งแข็งไว้ ลองดูครับมา เล่นได้เต็มความสามารถ10 วิสุดท้าย5 4 3 2 1